สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ ขอเช็คพลังงานของเขาและคุณก่อนนะคะ ตัวเขานะคะ ลัคนาหรือราศีของเขามี มีนกรกฎ กันมังกรพฤษภ มีนกรกฎกันมังกรพฤษภนะคะ ดูสิ โอเค เขาเป็นคนใจดีนะ ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ อาจจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ดูแบบเป็นคนใจเย็น ไม่ค่อยโกรธ เป็นคนนิ่งๆ สุขุม อบอุ่น อ่อนโยน อ่อนโยน อ่อนไหว <laughs> มีความอ่อนไหวนะ ตัวคุณ ลัคนาหรือราศีของคุณนะคะ โอเค ตัวคุณเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ เน้นไปที่เมษกับธนู แล้วก็เป็น เมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็มี มังกรนะคะ ตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนใจร้อน ใจร้อนใจเร็ว มีความ active มากกว่าเขา เขาจะเป็นนิ่งๆ เฉยๆ ช้าๆ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบ มีความ active แล้วก็จะมี ความคิด ก้าวไกลอ่ะ มีแบบการวางแผนชีวิต วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างล่วงหน้า แล้วก็จะเป็นคนที่มี passion กับสิ่งต่างๆ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วด้วย คือคิดแล้วต้องทำ คิดแล้วต้องลงมือทำอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคะ แต่บางครั้งก็ใจร้อนหุนหันเหมือนกัน โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนไม่อะไรมากมายอ่ะ ไม่ได้แบบ เจ้าคิดเจ้าแค้นหรือแบบ ขี้น้อยใจอะไรขนาดนั้นน่ะคุณนะ แต่คุณจะเป็นอารมณ์แบบ เหมือน เหวี่ยงวีนง่าย แต่แป๊บเดียวก็หาย ขอแค่ให้ได้ระบายออกมาแล้วคุณก็หาย ไม่ยึดติด ไม่เก็บไปคิดนาน ไม่เก็บไปโกรธนาน <laughs> โอเค ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้คะ Six of Wands Queen of Swords Strength อันนี้10ดาบนะ Everything is fine. Okay, the world. เขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ Not enough. Runner. Key honoring โอเค เขาจะทำอะไรให้คุณประหลาดใจ ไม่ใช่ประหลาดใจให้คุณเซอร์ไพรส์นะคะ สิ่งที่คุณจะเซอร์ไพรส์ก็คือสิ่งที่เขาไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยทำแบบนี้ คือปกติเขาอ่ะจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนใจเย็น ใช่ไหม เท่าที่ดูเมื่อกี้อ่ะ ลักษณะของเขาอ่ะนะคะ เป็นคนแบบสุขุม อบอุ่น อ่อนโยน ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยอะไรกับใคร แต่สิ่งที่เขาจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ก็คือ เขาจะไม่นิ่งอ่ะ เขาจะมีอาการหึงหวงชัดเจน ไม่รู้แหละว่าคุณไปทำอะไรให้เขาหึง ให้เขาหวง แต่มันจะมีเหตุอะ มันจะมีเหตุอะไรบางอย่างอะที่ทำให้เขาต้องแสดงอาการแบบนั้นออกมา ซึ่งคุณไม่เคยเห็น อาจจะแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรืออาจจะมีอาการงอน มีอาการไม่พอใจ มีอาการรู้สึกน้อยใจที่ชัดเจน และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากๆ คือคุณจะรู้สึกเหมือนคุณชนะ <laughs> คุณจะรู้สึกว่าคุณได้ใจเขาหรือว่าชนะใจเขาอะ เพราะคุณสามารถควบคุมเขาได้คำว่าควบคุมได้ในที่นี้ก็คือควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึก เหมือนแบบคุณทำให้เขาหัวหมุนได้ ทำให้เขาแบบรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย จากคนที่นิ่งๆ จากคนที่สุขุม อบอุ่น ไม่อะไรใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวร้อน หรือว่าอาจจะแบบมีอาการที่แสดงออกมาชัดเจนอย่างที่คุณไม่เคยเห็น เมื่อก่อนคุณอาจจะพอรู้พอสังเกตได้บ้างว่าเขาอาจจะแบบ หึงนะ หรือไม่พอใจอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะไม่ชัดเจนมาก เพราะเขาไม่ค่อยแสดงออก แต่ครั้งเนี้ยก็คือเขาจะแสดงออกเลย แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แสดงออกให้ทุกคนรับรู้ว่า คุณเป็นของเขา คุณเป็นแฟนเขา หรือคุณกับเขาคบกันอยู่ คุยกันอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการกระทำ หรือคำพูด หรือมาทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งการกระทำและคำพูด คือ เพื่อให้คนอื่นๆรับรู้ว่าคุณกับเขา คบกันอยู่นะ คุณกับเขาคุยกันอยู่นะ คุณกับเขากำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับคนคนนี้นะ <laughs> คนคนนี้ฉันจองนะ คนคนนี้ของฉันนะ อะไรแบบเนี้ย แต่มันจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณตรงที่คุณจะได้รู้ว่า เอ้ย จริงๆอ่ะ เขาแคร์คุณมากนะ เขาหวงคุณนะ เขาหึงคุณนะ มันจะกลายเป็นทำให้คุณรู้สึกแบบ ภูมิใจในตัวเองอะ ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันชนะ <laughs> อะไรแบบนี้ เหมือนเขาเป็นคนที่ต้องแบบ วิ่งไล่วิ่งตามคุณ หรือเป็นคนที่ต้องคอยหวงคุณ ต้องคอย ปกป้องคุณ ต้องคอย กันไม่ให้ใครมายุ่งกับคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบ โอ๊ย ฉันสวย ฉันหล่อ หรือแบบ เอ้ย ฉันมีดีอ่ะ เขาเลือกฉัน อะไรแบบเนี้ย เขาหวงฉันมากๆเลยนะ อะไรแบบนี้ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้เห็น จะได้เจอสิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณ แล้วก็จะมีในเรื่องของความชัดเจน ความชัดเจนในที่นี้ก็คือเหมือนแบบว่าชัดเจนว่าเขาอ่ะชอบคุณ ชัดเจนว่าเขาเลือกคุณ คือถ้าใครเป็นคนคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ commitment คุณจะได้แบบ ความชัดเจนจากเขา ซึ่งเขาจะ อาจจะขอคบนะคะ ขอเปลี่ยนสถานะ ขอคบกับคุณ หรือถ้าใครที่แบบคบหากันอยู่ เขาก็อาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เขารักคุณ ให้คุณรู้สึกได้ สัมผัสได้ ชัดๆว่าเขารักคุณนะ ยังรักอยู่ คุณยังเป็นคนสำคัญ คุณยังเป็น number one ของเขา มีอะไรอีกไหมนะ ถ้าใครที่ทะเลาะกันอยู่หรือโกรธกันอยู่นะคะ เขาจะมาง้อ เขาจะมาง้อ จะมาขอคืนดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ